สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะดิฉันจันทรัตน์วัฒนาวุฒิพงศ์จากแฟตเก้าสาม Radio Thailand ค่ะ วันนี้พาคุณมาพบกับท่านอาจารย์เช่นเคยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะเราเคยคุยกันไปแล้วนะคะ เรื่องของการทำบุญให้กับพ่อแม่นะคะที่ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ วันนี้จะมาสอบถามท่านอาจารย์กันนะคะว่าการทำบุญให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยหรือว่าคนตายเนี่ยนะคะต้องมีวิธีการทำอย่างไรนะคะตอนนี้อาจารย์อยู่กับดิฉันตรงนี้แล้วล่ะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคย
ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นภาคต่อนะคะจากเทปที่แล้วนะคะอาจารย์เทปที่แล้วเนี่ยเราเคยพูดถึงการทำบุญให้กับพ่อแม่นะคะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะคะและในกรณีที่ท่านล่วงลับไปแล้วล่ะคะอาจารย์
ครับ ถ้าล่วงลับไปแล้วนี้นะครับ การทำบุญเนี่ยหลายคนที่บางทีพอถึงวันแม่เนี่ยสะเทือนใจมากนะครับ
ค่ะ
ไม่มีแม่ให้ล้างเท้า ไม่มีแม่ให้กอดนะครับ ไม่มีให้แม่ให้ถามถึง
ค่ะ
นะครับ หลายคนที่ในขณะที่มีชีวิตอยู่ฝากไว้เนี่ยนะครับว่า อย่าลืมนะครับว่าพ่อแม่นั้นสำคัญที่สุด ท่านยังมีชีวิตอยู่รีบทำบุญ แต่หลายคนมาทำบุญตามหรือทำบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วที่เราจะคุยกันวันนี้แหละครับ แต่บางคนนั้นก็ไม่รู้หาทางว่าจะทำอย่างไรดี ฉะนั้นขอฝากนะครับว่าพ่อแม่นั้นในขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่ข้าวสวยร้อนๆนะครับข้าวเปล่าเนี่ยนะฮะหนึ่งถ้วย
ค่ะ
ให้กับท่านขณะที่มีชีวิตอยู่ ดีกว่าเราไปเคาะโลงศพ แล้วนำหูฉลามชามละ หนึ่งพัน ไปให้ท่านนะครับ ทีนี้เมื่อล่วงลับไปแล้ว บางคนบอกว่าทำไงดี ไม่เคยตอบแทนท่าน ไม่เคยเลยที่จะสำนึกผิดหรือครับ และมารู้ที่หลังก็มาเสียดาย ไม่มีแม่ให้กราบ ไม่มีแม่ให้ไปวันแม่แล้ว อยากจะทำบุญใจจะขาดเหลือเกิน แต่ไม่รู้วิธีวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการทำบุญให้กับพ่อแม่ให้ฟังกันครับ
ค่ะอาจารย์คะเคยได้ยินมาว่าการทำบุญให้กับคุณแม่เนี่ยต้องทำกับแม่ชีนี่จริงหรือเปล่าคะอาจารย์
คืออย่างนี้ครับ การทำบุญกับแม่ชีเนี่ย คือถ้าเป็นแม่นะฮะ แม่แม่เนี่ย
ค่ะ
คือหลายคนเคยสังเกตไหมครับว่าเราไปที่วัดเนี่ย เราจะไปทำบุญก็แล้วแต่บางคนไม่เคย เอ่อ เหลียวซ้ายแลขวาสังเกตมีแม่ชี
ค่ะ ค่ะมีค่ะอือฮึ
ขณะที่เราถวายสังฆทานถวายบุญอะไรต่างๆเนี่ย แม่ชีจะนั่งโมทนาสาธุอยู่ข้างๆเรา
อืม
โมทนาอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ทีนี้การทำบุญให้ถึงแม่ให้เร็วที่สุดคือทำให้กับแม่ขาว
อ๋อ
แม่ขาวหมายถึงแม่ชี หลายคนทำบุญกับพระสงฆ์นะครับ นิมนต์ไปนู่นไปนี่อะไรแต่ลืมถึงแม่ชี แม่ชีอยู่ในวัดเนี่ยสำคัญที่สุดครับ สิ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งคือผ้านะครับ ผ้านุ่งของท่านสีขาวๆนะครับ
อืม
แล้วก็รวมถึง
ค่ะ
ผ้า ที่เช็ดตัว
ค่ะ
ผ้าเช็ดหน้ากรรไกรตัดเล็บมีดปอกผลไม้เพราะท่านแกต้องไปปอกให้กับพระสงฆ์นะฮะเคยมีใครคำมาถวายผลไม้เนี่ยฮะก็จะได้หมายถึงว่าเป็นมีดปอกผลไม้หรือแม้แต่แม่ชีบางท่านนะครับที่ยังประจำเดือนยังมีอยู่แล้วก็สามารถได้นะครับ
ค่ะ อ๋อของใช้ส่วนตัว
ถ้าของใช้ส่วนตัวเป็นอะไรก็แล้วแต่ได้ทีนี้อันหนึ่งสำคัญที่สุดก็คือนำสังฆทานสีขาวผมใช้คำว่าสีขาวนะครับนั่นคือมีผ้าเช็ดตัวผ้านุ่ง
อย่างนี้ค่ะ ค่ะ
ผ้าผ้าสบายสำหรับแม่ชีเสื้อสำหรับแม่ชีเสื้อซับในสำหรับแม่ชี
อืม อืม
สบู่ยาสีฟันอะไรดำนองเนี่ยครับเราก็ของใช้เราไปถวายโดยเขียนชื่อแม่ของเราผ่านแม่ชี
ของใช้ ค่ะ ค่ะ
แม่ชีจะไม่ให้พรเหมือนพระเช่นยถาวลีมหาหรือว่าสัพพีติโยท่านจะไม่ให้ท่านจะให้พรเป็นกลอนของท่าน
อ๋อค่ะ
นั่นก็หมายถึงว่าถึงแล้วนะครับท่านก็เราก็บอกว่ามาทำไมบอกว่าถามว่าเรามาทำไมแล้วบอกว่าทำบุญให้กับแม่ที่ล่วงลับไปแล้ว
ค่ะ
แม่ชีก็จะรับของนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับบุญกุศลก็จะส่งถึงแม่เรานะครับหมายความว่าเราถวายของมอบให้กับแม่ชีโดยผ่านแม่ชีนั้นส่งถึงแม่เราเร็วที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ กรณีแบบนี้นี่เขามีการกรวดน้ำด้วยไหมคะ เหมือน เหมือนเวลาเราไปถวายกับพระไหม
ครับกรวดน้ำได้ตลอดเวลาครับต้องทำแล้วต้องกรวดแน่นอนเพราะว่าการกรวดน้ำไม่ได้หมายความว่าเราทำบุญเสมอเช่นนั่งสมาธิก็กรวดน้ำได้
อ๋อค่ะ อือฮึ ค่ะ อ๋อค่ะ
อยู่ที่บ้านก็กรวดน้ำได้แต่เวลาไปทำบุญไม่ว่าจะทำบุญกับใครหรือแม้แต่คนที่ยากจนที่เราไปช่วยเขาในเรื่องการหลังคาบ้านผุพังฝาบ้านบันไดหักอะไรก็แล้วแต่ข้าวสารไม่ให้เราก็กรวดน้ำได้เช่นเดียวกันอย่างนี้เราต้องกรวดน้ำให้กับแม่และผู้ร่วงรับจะได้รับแน่นอนครับพวกการกรวดน้ำโดยอุทิศบุญกุศลการวิธีการกรวดน้ำเราก็ใช้มือที่แตะที่ที่พื้นดินนะครับไม่จำเป็นต้องมีต้นไม้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ทำไมกรวดน้ำจึงกรวดที่ที่วัดหมายความว่าต้นโพต้นไทรนั้นจะมีเหล่าเทวดามากมายมาอยู่ที่นั่น
อืม ค่ะ
เป็นร้อยเป็นพันเลยครับเพื่อมาอะไรมารอรับส่วนบุญเพราะเราเนี่ยเป็นมนุษย์ที่ทำบุญได้แต่เทวดาทำบุญไม่ได้
ค่ะ
ก็มารอโมทนาบุญฉะนั้นคนจึงไปกรวดที่ใต้ต้นไม้ต้นโพเพื่อบอกสื่อถึงแม่ธรณีเอ๋ยอยู่หรือยังถ้าอยู่แล้วจงรับบุญกุศลที่ข้าพเจ้านั้นส่งผลถึงแม่เรียกชื่อแม่ให้มารับบุญกุศล
อืม
และผลบุญนั้นจะส่งผลไม่ว่าท่านจะให้กับแม่ชีหรือพระสงฆ์มีค่าเท่ากันครับ
ค่ะ แล้วถ้าเราจะทำบุญให้กับคุณพ่อที่ล่วงลับไปแล้วล่ะคะ อาจารย์มีความแตกต่างกันไหม
เคยมีเรื่องเล่าครับของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ
ค่ะ
วัดท่าซุงเนี่ยนะครับท่านเล่ามา
อืมค่ะ
ผมก็ได้อ่านหนังสือของท่านประทับใจมากมีเรื่องหนึ่งบอกว่ามีคนคนหนึ่งนะครับอยู่ที่ตระพานหินนะครับแล้วก็นำสังฆทานเนี่ยไปหาท่านถึงนู่นอุทัยธานีไปทางนู้นนะฮะไปไกลมากเลยครับมีสังฆทานไปแล้วก็พร้อมด้วยพระพุทธรูปไปไปถวายท่านท่านถามว่าอ้าวโยมมาจากไหนเป็นคุณหมอบอกว่ามาจะถวายพระพุทธรูปอ้าวทำไมไม่ถวายที่วัดที่วัดอยู่บอกว่ากลัวเขาเอาไปขาย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
กลัวพระสงฆ์เอาไปขายอีกทีหนึ่ง
ค่ะค่ะ
ไม่เพราะว่าทำไมล่ะคิดถึงเตี่ยมากอยากทำบุญให้เตี่ยฝันเห็นเตี่ยอยู่เรื่อยๆแต่ทำไมเป็นเพราะอะไรพระเดชพระคุณท่านก็เลยบอกว่าเอางี้ถวายพอถวายเสร็จเรียบร้อยเสร็จวันนั้นโยมที่ว่างก็อยู่ที่วัดแล้วก็นั่งสมาธิด้วยทีนี้ก็ถามว่าแล้วหนูจะรู้ได้อย่างไรว่าทำบุญเนี่ยถึงถึงเตี่ยไหม
ค่ะ ค่ะ
หลวงพ่อก็บอกว่าให้นั่งสมาธิคืนนี้ดู
ค่ะ
อาจจะเจอจะรู้ก็ได้ หลังจากนั้นพอผ่านไปตอนกลางคืนโยมคนนี้นะครับ ผู้หญิงคนนี้ที่เป็นพยาบาลนะครับ ถวายสังฆทานเสร็จ ถวายพุทธรูปเสร็จ แล้วก็อธิษฐานให้แก่เตี่ย เชื่อไหมครับว่าครั้งแรกเนี่ยที่ฝันเนี่ยเขาบอกว่าเตี่ยเนี่ยร้อนมากเดินเนี่ยที่พื้นเนี่ยเดินไม่ได้เลย
อืม
คือร้อนมากอยู่ก็ไม่ได้จะกินอะไรก็ไม่มีจะกิน
ค่ะ
ทีนี้ก็นั่งสมาธิก็เจอเตี่ย
อืม
แล้วก็ถามว่าอ้าวเตี่ย เตี่ยสวยงามมากเลย เสื้อผ้าสวยงามมาก
อ๋อ
มีแพรวพราวสวยงามเตี่ยเป็นยังไงบ้างเนอดีแล้ว
ค่ะ
คราวที่แล้วที่ลูกทำมาให้ ไอ้ที่ลูกเผาบ้านกงเต็กมาให้เผารถยนต์มาให้กระดาษนะเตี่ยไม่ได้รับ ขี้เถ้านะเขาไม่เอา
อ๋อ
ขี้เถ้าไม่เอา ผีก็ไม่รับขี้เถ้า บอกกันอย่างนั้น อยากได้บุญกุศล นั่นคือการทำสังฆทาน ลูกที่ทำให้นี่แหละถูกต้องแล้วนะครับ
อืม
พ่อก็ได้ มีแพรวพราวมากเลย หลังจากนั้นก็บอกว่าถ้าการทำบุญให้เตี่ยแต่ละครั้งต่อไปให้ทำด้วยสังฆทานเถิด หรือพุทธรูปหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
แต่เตี่ยไม่อยากให้เผากระดาษเงินกระดาษทองให้ ซึ่งเตี่ยนั้นเป็นรถขี้เถ้าบ้านขี้เถ้า มือถือขี้เถ้าเนี่ยอย่างนี้เตี่ยใช้ไม่ได้
อืม
ไม่ได้บุญ เพราะว่าคนตายนั้นเขาต้องการบุญและแสงสว่างจากพระพุทธรูปที่นำพาเขาเดินทางไปสู่ เรียกว่าความสวยความงาม ไม่ทุกข์ยากไม่ลำบากในขณะที่กายอยู่อีกหนึ่งภพนั้นนะครับ
ค่ะ
ที่รอวันที่จะต้องไปเกิดนะ
ค่ะแล้วกรณีที่เราจะทำบุญให้เนี่ยนะคะอาจารย์การเลือกวันนี่สำคัญไหมคะบางคนเขาบอกว่าต้องทำวันเกิดของท่านที่ท่านเสียไปนะคะแล้วก็อ่าหรือบางทีอาจจะเลือกเป็นทำวันพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
คนโบราณเชื่อว่าวันพระนั้นนะครับเป็นการถึงเร็วนะครับ ก็ไปถึงแล้วเป็นเรื่องเรื่องที่ดีเป็นบุญใหญ่นะครับ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วการทำบุญนั้นเราสามารถทำได้เลยนะครับแล้วก็ให้เร็วที่สุด
อืม
และการถวายสังฆทานอะไรก็แล้วแต่สำคัญนะครับว่าเมื่อยื่นให้กับพระสงฆ์นั้นให้รีบอธิษฐานว่า พ่อให้มารับบุญกุศลนี้เรียกชื่อพ่อเราโดยเร็วนะครับ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าบางคนมาเร็วไปเร็วนะครับฉะนั้นอย่าช้านะครับ
ค่ะ
พอดีบางทีเราจะไปอธิษฐานอะไรเยอะแยะไม่ได้ เมื่อส่งปุ๊บพระรับปุ๊บให้นึกถึงเลยว่าพ่อจงรับบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำบุญกุศลนี้ให้โดยด่วนเลยนะครับ เขาก็จะได้มารับได้ทันที ฉะนั้นวันไม่จำกัดนะครับว่าวันไหนวันอะไรก็ได้วันเกิดหรือวันอะไรก็ได้แต่ที่อยากแนะนำถ้าเป็นไปได้เขาเป็นวันพระก็ถือว่าดีกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะและที่สำคัญคือต้องรีบอธิษฐานเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับเมื่อถวายเนี่ยเมื่อของประเคนไม่ว่าจะเป็นสังฆทานอะไรก็แต่เมื่อพระรับเนี่ยบางคนจิตบางทีไม่นิ่งนะครับ
อืม
ผู้รับก็ไม่ได้แต่จิตนิ่งๆว่าบุญกุศลนี้ข้าพเจ้าส่งให้กับลูกที่ล่วงลับไปแล้วลูกที่จะเกิดไม่ได้เกิดลูกของพ่อเราคุณแม่เราให้รับบุญกุศลนั้นเถิดปุ๊บเดียวเลยนะฮะเพราะบางทีบางคนนั้นถูกล่ามโซ่ไม่สามารถที่จะเข้ามาได้ยมบาลพามาแป๊บเดียวแล้วก็ต้องรีบกลับ
ไม่ต้องรอให้พระท่านให้พรใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่จำเป็นเลยครับรีบอธิษฐานเลยพระให้พรนั้นก็คือตอนพระให้พรนั้นก็คือยถาคือการกรวดน้ำฟังให้ดีนะครับท่านผู้ชมครับที่ถามตอนนี้ก็ดีแล้วคือยถาคือการกรวดน้ำให้อธิษฐานในเรื่องของให้กับใครก็ว่าไปนะครับส่วนเวลาสัพพีติโยนั้นห้ามอธิษฐานแล้วครับให้ขอพรอย่างเดียวเพราะคำว่าสัพพีติโยของพระสงฆ์นั่นหมายความว่าท่านให้พรเราเราต้องรับพรอย่างเดียวไม่ต้องอธิษฐานอย่างอื่นให้รับพรอย่างเดียวที่ท่านให้มานั่นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าวันนี้ท่านอาจารย์ได้ให้ความรู้แบบแน่นเอียดเลยนะคะ ใครที่อยากจะทำบุญให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะนำวิธีที่ท่านอาจารย์ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ไปปฏิบัติได้เลยนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ อาจารย์เน้นอยู่เสมอว่าควรจะทำตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่นะคะ ข้าวสวยร้อนๆถ้วยหนึ่งเนี่ยมีความหมายกว่าหูฉลามแพงๆด้วยนะคะอ่ะโอเคค่ะ วันนี้นะคะ เทปนี้ของเราก็หมดเวลาแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยว เทปหน้านะคะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ